กับทอดไข่นะคะเอาเรามาดูแอดมินนะคะพาเดี๋ยวกินพากันกินข้าวนะคะ กับย่าอาชีนะคะ
กินนี่แหละทอดไข่เนี่ยเรา
มีอาหารก็คือทอดไข่จานเดียว
แต่เดี๋ยวไม่ได้เอามา
ทอดไข่จานเดียวนี้บอ
ก็เหรอ
หน่อไม้ก่อนนะหน่อไม้ไหน
ทอดไข่จานเดียวนี้กินกัน 3คนเลย
มันไม่ไผ่ หน่อยหน่อยขาว
ประหยัด
ไม่มีส้มตำอีกด้วย อุ้ยน่าจะได้ส้มตำ
ไปขอส้มตำกับเขาเนาะ
น่าจะมีส้มตำมากินกับทอดไข่
เออ
สองเบอร์
เขาต่ำอยู่หันเราสร้างไปแล้วบ่
มาเราไม่ได้ไปไม่รู้ออกไปข้างนอกมั้ง
เราไปประลองบ่ ไปไหน
ไม่ใช่ ไปไลฟ์สดเพราะว่าถึงเวลาไลฟ์สดแล้ว
อ๋อ
นัดกับ FC ไว้
อะไรมา
<coughs> นัดกับ FC ไว้ว่าจะไปไลฟ์สดตอนเที่ยงแต่ชานก็ไปไลฟ์สดที่นู่นแหละ
ระวังเด้อเม็ดพริกหล่อเด้อ
เถียงนาน้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่
พริกหล่อ
แอดมินกับย่าชีกินกันอยู่
มาแม่
กินง่ายๆ สบายๆ กินทอดไข่จานเดียวกับข้าวเหนียวหนึ่งกระติบอิ่มแล้ว
พอดีเมื่อก่อนจะมีนาทีมากินด้วยวันนี้นาทีมาสาย
3 คน ไม่มาเลย คงพักผ่อนพรุ่งนี้จะไปนะยาย
มา
มาเหรอ
มั้ง เราว่าจะมา
โอ้
ตื่นสาย
น่าจะบ่าย
อ๋อ
ถ้าสมตำ
รู้ไหมย่าหนิงนาทีน่ะเกิดพร้อมกับพ่ออาชีนะ
อ๋อ
ปีเดียวกันเลย
ยังน้อยกว่าเนาะ ยังน้อยอยู่เนาะ
อืมเกิดพร้อมกับพ่ออาชีเลย
รุ่นลูกเรา รุ่นลูกเราเนาะ
รุ่นลูก
คอยนะธรรมจัง แหม <laughs> คนลุกไปคนลุกมาตัวไม่หนาวขึ้น
อะไรบ้านี่
เอาอย่างขึ้นไปจะได้จ้ะ
หนาวจ้ะ คือกันนะหนาวหนาว
โอ้ย
ตอนไปกรุงเทพเลย
นี่
อาชี
มาค่ะ
โอ้ย
มาแม่
ไม่หรอก เพราะมันไม่มีจำแจ้วกับไม่มีจำ
เนี่ยเจล
เด้
โอ้ยอันนั้นนะแจ้ว
แม่แก้วไง
เจล
โอ
แต่ตอนป้าอยู่ลุงอยู่กับแบบนี้แหละ
้ย มา
เพราะว่าไม่อยากให้มีหลายจานหลายมือ
ไม่ได้ ถ้าแบบนี้เดี๋ยวไปหามะละกอมาตำเด้อ
อืม
โอ้ยเสียดาย ไปหามะละกอมาตำก่อน เดี๋ยวไปหาก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง เราก็จะไปเอามะละกอข้างนอกนะคะ เอามาตำกินกับย่าอาชิที่ตอนนี้กิน ทอดไข่รอนะคะ เดี๋ยวย่าไปเอา มะละกอก่อน โอ้โห นึกว่าไปไลฟ์อยู่เถียงนาน้อย ไปไลฟ์อยู่ที่กาแฟกอกๆนู่นเนาะ นี่ค่ะ เราก็มาเอามะละกอที่ลานองค์ปู่นี่แหละ ข้างบ้านลุงนี่แหละ นี่นะคะมะละกอลูกมะละกอต้นนี้มันอ่อนค่ะตำอร่อยค่ะนี่ค่ะดกด้วยตำอร่อยอร่อย เอามะละกอก่อนนะคะเอาไป ตำส้มตำก่อน ลาย ตอนนี้ก็เดินมาเอา มะเขือเอิกนะคะ มะเขือเอิกมะเขือคายนะคะ เขาเรียกมะเอิกนะคะที่ร้านย่านะคะ ย่าก็จะมาเอานะคะ โอ้ยตะกบโตเร็วจังเลย ตะกบปลูกง่ายค่ะโตแล้วนี่ค่ะ มะเขือคายมะเขือเอิกนะคะเหลืองเต็มต้นเลย นู่นนะ นู่นเด้เหลืองเต็มต้นเลย จะไปตำกินที่ ให้แอดมินนะคะตำให้กับแอดมิน คุณตาชาญ กินตำด้วยกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเยอะมากเลยค่ะ ย่าเอาไปเยอะเดี๋ยวย่าไปใส่เยอะเขาจะเปรี้ยว อ้าวมันเปรี้ยวมากนะคะเขือคาย โอ้ยไปก่อน นี่ ก็จะเอา ไปตำ มะละกอนะคะให้คุณตาชาญกินด้วย ย่าอาชีแล้วก็แอดมินด้วยนะคะ ย่าเป็นคนมาหามะละกอ มาหามะเขือเอิกเขือคายแล้วก็จะเป็นคนไปตำนะคะ ทอดไข่ด้วยนะคะ ชวนกันนะคะกินด้วยกัน เรียกแอดมินนะคะ ตาชาญบอกว่าตำเลยเดี๋ยวจะมากินตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ ย่าก็จะไปตำ มะละกอนะคะ แล้วย่าอาชีก็คงจะทอดไข่นะคะนี่มะละกอ นี่มะเขือเอิกเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปตำแล้วนะคะ เอามะละกอมาแล้วก็มา จากมะละกอฝานมะละกอนะคะย่าอาชีก็เป็นคนทอดไข่นะคะนี่เราก็จะทำกิน ด้วยกันกับแอดมินและก็คุณตาชาญนะคะตอนนี้คุณตาชาญก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยรอทอดไข่กับตำมะละกอย่าด้วยนะคะ นี่ทำเลี้ยงกันแอดมินด้วยค่ะ
ตามเลยโชว์เลยย่าหนิง
ตอนนี้ ย่าหนิงจะตำมะละกอนะคะ
ตำมะละกอ ค่ะต่อนะคะย่าหนิงก็ตำมะละกอนะคะ มาดูฝีมือย่าหนิง
ตำมะละกอเลี้ยงแอดมินได้คุณตาชาญกับย่าด้วยแหละกินด้วยกัน ตอนนี้เราก็
ตำมะนาวจะใส่หรือบ่
เสร็จแล้วคือทอดไข่ ไม่ใส่มะเขือก็พอแล้ว
บ่
มันเปรี้ยวแล้ว
อ๋อใส่มะเอือก็พอเนาะ
ใช่มันก็ไม่ใช่เปรี้ยวเกินไปมั้ง
อ๋อ ฝาแดงใส่ฝาเขียวใส่แกงฝาแดงใส่
ตำมะละกอ
ตำมะละกอนะคะ
อ้าวมาชิมดูสิ ย่าชิมมาชิมมาชิม
อ้าว อ้าวดู
เป็นไง
อืม มะเขือข่ายทุ่มมากบ่
มันไม่ได้ใด
พอดีแล้วเปรี้ยวเหรอ
ไม่ได้ก็เขาเอามะเขือเทศหรอวะ
เออมะเขือเทศ
พอดีเลย จบ
ดูสิลูกสาวข่อยมาแซ่มาแซ่
ใครที่บอกว่า อิจฉาย่าอาชีพี่มินน้องแอนเป็นลูกสาว
อืม คิดผิดแล้ว ไม่เคยทำงานช่วยย่าเลย
คิดผิดคิดใหม่นะคะ
อ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่น่ากินไหมคะเรียบร้อยแล้ว
ไป
ไปเรา
ขึ้นมาแต่อันนั้นระบาดนี่ขึ้นมาทุเรียนระบาด
นี่นะคะ เสร็จแล้วโอ้โห หอมหอมหอม
เปิดอันนั้นเถอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอาหารที่จะกินนะคะชวน ก็ นี่มามามา ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเราจะกินกันแล้วนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ